ฉันรู้ตัวดีว่าฉันทำอะไรอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ต่อให้ใหญ่มาจากไหน ฉันก็ไม่มีวันขอโทษ
น้าหมูหามึงกล้าขโมยกำไลของคุณยายโมกเชียวเหรอ ทำไม
คือฉัน
มึงอีกแล้วนะอีบุหงา คราวก่อนก็คิดจะฆ่าคุณหญิงคราวนี้ก็ขโมยของคุณนายสันดานโจรจริงๆเลยนะมึงเนี่ย
ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะจ๊ะ
น้องก็เชื่อว่าบุหงาไม่ได้ทำ ต้องมีใครกลั่นแกล้งแน่ๆ
นี่หล่อนกล้าสงสัยฉันงั้นหรือ
ก็คุณหญิงเชื่อว่าฉันเป็นหญิงเลวไงเจ้าคะ เชื่อว่าลูกในท้องไม่ใช่หลานคุณหญิง คุณหญิงก็เลยหาทางกำจัดฉัน
กล้าขึ้นเสียงกับฉันงั้นหรือ
บุหงา
เอามันไปขัง ไม่ต้องให้เห็นเดือนเห็นตะวัน
บุหงา ขอโทษคุณหญิงซะ
ฉันรู้ตัวดีว่าฉันทำอะไรอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ต่อให้ใหญ่มาจากไหน ฉันก็ไม่มีวันขอโทษ
เอามันไปให้พ้นหน้าฉัน
ไป ไป
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น